สวัสดีครับพบผม Keng Rajchakru ครับ วันนี้ผมพามาดูรถ GLA 200 AMG Facelift 2024 อยากจะพามาดูว่ามันมีความแตกต่างจากรุ่นเดิมยังไงบ้างครับ
24 ครับ
อันดับแรกนะครับคือภายนอกกันชนหน้าหลัง ดีไซน์ใหม่ครับ เป็น AMG Sport อีกสไตล์หนึ่งภายในเห็นได้ชัดเจนครับ เริ่มจากพวงมาลัยเป็นปีกแมงปอ4ก้านแล้ว แล้วก็หน้าจอ MBUX เวอร์ชัน7 ครับ Android Auto Apple CarPlay เป็นแบบไร้สายแล้วดูเสน่ห์ครับ คอนโซลด้านซ้ายมีไฟเรืองแสงคู่กับ ambient light ครับ มาดูด้านหลังความเปลี่ยนแปลงอีกอันหนึงก็คือ ตอนนี้มีช่องลมแอร์หลังนะครับทำความเย็นให้กับผู้โดยสารตอนหลัง และที่สำคัญมาใหม่ครับ หลังคาแก้ว panoramic sunroof ครับ รับรองสปอร์ตถูกใจวัยรุ่นแน่นอนครับสำหรับ ราคาเสนอขายของคันนี้นะครับ GLA 200 AMG Facelift 2024 ราคาเพียง 2,580,000 บาท จัดไฟแนนซ์ง่ายๆ สบายๆ ผ่อนเพียงเดือนละ 20,000 กว่าบาทเท่านั้น หากสนใจ GLA 200 คันนี้นะครับ สนติดต่อ Keng Rajchakru ได้ครับ